ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีวาระเวลาของมันเสมอ มีวันเริ่มต้นก็ย่อมมีวันสิ้นสุด ถ้าตอนนี้เหนื่อยกับชีวิต รู้สึกแย่กับเรื่องบางเรื่อง หรือผิดหวังกับใครบางคน และต้องทนอยู่กับสิ่งที่ไม่น่ายินดี อาจมีคำถามที่เกิดขึ้นในใจ ว่าเมื่อไหร่ทุกอย่างจะสิ้นสุดลง เป็นคำถามที่ไม่มีวันหาคำตอบได้ เมื่อถึงเวลาทุกอย่างต้องสิ้นสุดลงแน่ อย่าถามว่าเมื่อไหร่ ตอนไหน เพราะไม่มีใครตอบได้หรอกนะ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้แก้ไข ทำความเข้าใจ และก้าวผ่านทุกเรื่องราวด้วยตัวคุณเอง อาจเคยชินกับคำพูดที่ว่ามีความสุขกับปัจจุบัน และรู้สึกว่ามันจะทำได้ยังไง ถ้าในตอนนี้อะไรอะไรก็รู้สึกแย่ไปหมด นี่แหละคือโจทย์ใหญ่ของชีวิต เพราะสิ่งที่เจอตอนนี้เป็นสิ่งที่เราเคยทำไว้ ถ้าจะให้ชีวิตต่อไปเป็นไปในแบบที่เราตั้งใจไว้ ก็จงทำปัจจุบันให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ รับมือกับความรู้สึกแย่ๆ ให้ความหมายใหม่กับเหตุการณ์ในชีวิต ตีความและมองแบบใหม่ให้ใจรู้สึกดีให้ได้ ในดีมีแย่ ในแย่มีดี มองหาสิ่งดีๆในทุกเรื่องราวให้เจอ ไม่ได้เป็นคนโลกสวยหรอกนะ แค่ให้มองเห็นความเป็นจริงของอีกด้าน ที่น้อยคนนักจะมองเห็นมัน อย่าอยู่กับความเป็นจริงแย่ๆ จนลืมสร้างความเป็นจริงใหม่ๆ ในแบบที่ใจเราปรารถนา คิด พูด ทำ ให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นในทุกๆวัน รักษาระดับความรู้สึกดีๆให้มีอยู่เสมอ ใช้ความสบายใจเป็นตัวนำทางให้ชีวิต เมื่อใดที่สิ้นสุดเหตุเก่า เหตุใหม่จะเข้ามาแทนที่ทันที มีความสุขกับวันนี้นะ แล้ววันต่อไปต่อไปก็จะมีความสุขเช่นกัน